การเดินแบบเนี้ย ทีม B กับทีมคริสยังไงยังไงก็มาเทียบทีมลูกเกดไม่ได้ วิธีการที่น้องเขาหมุนตอนเซตสอง นั่นอะคือหมุนแบบนางแบบ professional จริงๆ บีก็ทำไม่ได้คริสอย่าหวังเลยหมุนแบบนั้นไม่ได้หรอก
คริสไม่ได้เทียบกับเขาแต่ให้ลูกทีมคริสไปเทียบกับลูกทีมเขาพี่จะเอาตัวเองมาเปรียบเทียบเพื่อ
การเดินแบบเนี้ยไม่มีทีมไหนที่จะเดินได้ดีกว่าทีมลูกเกด เทียบไม่ถึงหรอก
คือก็มีบางคนที่ทำโอเค แต่บางคนก็ เยอะไปอ่ะ บางคนมันดูเชยอ่ะ
สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเดินแบบไหนก็แล้วแต่คนตัดสินคือกรรมการไง
ถ้าไม่ชนะพี่จะเอาปี๊บมาคลุมหัว